同学们好，今天我们来跟老师学第二课，谈论饮食。好，首先我们来一起复习一下吧。好，你们还记得这个句型怎么读吗？อ่านยังไงครับ รูปประโยคนี้อ่ะรูปประโยคนี้นะครับ อ่านว่าโยโยอ่าเราชื่อไม่ได้แรปนะครับ เนี่ยโยโยยังจำได้ไหมแปลว่าอะไรครับ ทั้งจุดๆๆทั้งจุดๆๆถูกไหมครับ ตรงที่เราเว้นเอาไว้เนี่ยเราก็เติมคำประเภทไหนเอ่ยอ่าใช่เราก็เติมคำคุณศัพท์นั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างนะครับโยซวนโยล่าอันนี้ก็เจอในบทเรียนเลยเนาะทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดนะครับ好下一个又香又好吃ทั้งอะไรลูก香อืมกลิ่นทำไมอ่าทั้งหอมแล้วก็ทั้งอร่อยนะครับ好下一个又烂又臭อ่าอันนี้ไม่ค่อยดีละทำไมครับ ทั้งเน่าแล้วก็ทั้งเหม็นเลยถูกไหมครับอ่ะเอาละครับ และต่อมาเราก็มาดูวัตถุประสงค์การเรียนรู้ของอ่าคลิปวิดีโอครั้งนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้คำศัพท์นะครับ เกี่ยวกับรสชาติอ่าแล้วก็ทบทวนความรู้นะครับ ผ่านการทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ好，现在学习生词เอาละครับ มาดูคำศัพท์กันเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะเรียนคำศัพท์ที่เกี่ยวกับโขเว่โขเว่โขเว่อ่าโขเว่就是รสชาตินั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า第一个酸酸酸酸เนี่ยเราก็เรียนกันไปแล้วถูกไหมครับแปลว่ารสชาติแบบไหนเนี่ยอ่า酸ก็คือรสชาติเปรี้ยวนะครับรสเปรี้ยว好下一个辣辣辣好辣我们也学过了是吗？辣就是เผ็ดใช่ไหมครับ好下一个甜甜甜อ่า甜เนี่ยเวลาเรากินอ่าน้ำหวานเราก็ได้รสชาติของความเถียนก็คือความหวานนั่นเองนะครับอ่านี่คือความหวานเนาะต่อมานะครับ ขู่ ขู่ ขู่อ่ะเด็กๆหลายคนอาจจะไม่ชอบรสชาตินี้นะครับ เวลากินยาหรือว่ากินผักบางอย่างเนี่ยก็จะมีรสชาติเป็นยังไงครับ ขมนั่นเองนะครับ好下一个咸咸咸อ่ะรสชาตินี้เนี่ยคนไทยก็ชอบเหมือนกันนะครับ แต่ว่ากินมากๆไม่ดีนะ จะทำให้เราเนี่ยเป็นโรคไต นั่นก็คือรสเค็มนั่นเองนะครับ โอเคครับ下一个หมาหมา หมา อ่ะอันนี้เนี่ยเราก็รู้จักกันเป็นอย่างนี้นะครับเป็นที่นิยมในเมืองไทยเลยก็คือหมาล่าที่เราเรียกกันนะครับจริงๆแล้วรสชาติเนี่ยเขาเรียกว่าหมาล่านะครับก็คือหมาตัวนี้เนี่ยจะแปลว่าชานะครับส่วนล่าก็มาจากล่าเผ็ดนะครับที่เราเพิ่งเรียนไปเนาะหมาล่าก็คือทั้งชาแล้วก็ทั้งเผ็ดเลยนะครับรสชาติส่วนหมาคำเดียวเนี่ยก็คือรสชานั่นเองนะครับ好下一个冰冰冰อ่ะตัวนี้เนี่ยนะครับปกติจะแปลว่าน้ำแข็งนะครับก็คือจะให้รู้ความรู้สึกแบบเย็นอ่า好下一个烫烫烫อ่ะมีเย็นแล้วก็ต้องมีอะไรครับร้อนถูกไหมครับลวกอันนี้คือร้อนแบบเดือดเดือดนะครับ เอาละครับเมื่อเราเรียนครบแล้วเนี่ยเราก็นำมาทำแบบฝึกหัดในหน้าที่สิบสามนะครับโดยให้นักเรียนทำตรงส่วนที่เราซื้อวงไว้ด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์นะครับโจทย์บอกให้เราเขียนพินอินนะครับแล้วก็ไต้หวันอี้สื่อหรือว่าความหมายภาษาไทยแล้วก็เขาให้เราบอกอะไรอีกเนี่ยฉีควานหนาเซี่ยโขเว่ยก็คือชอบรสชาติไหนบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะทำตัวอย่างให้ดูหนึ่งข้ออย่างข้อแรกเนี่ยนะครับคือคำว่าอะไรแล้วครับ อ่าข้อแรกก็คือคำว่าซวนใช่ไหมครับที่แปลว่าเปรี้ยวนักเรียนก็เขียนเลยครับ ซวนซวนนะครับแล้วก็เขียนคำแปลเปรี้ยวลงไปที่เหลือก็ กลับไปดูแล้วก็ทำเองนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็บอกว่าเราชอบรสชาติอะไรบ้างนะครับโดยให้นักเรียนเนี่ยใช้ประโยคแบบนี้ครับหัวฉีฮวนชื่อแล้วก็ใส่รสชาติไปนะครับโดยนักเรียนจะชอบมากกว่าสามรสชาติตรงนี้ก็ได้นะครับ ให้นักเรียนเนี่ยใช้คำว่าเหอในการเชื่อมรสชาติสุดท้ายที่ชอบนะครับสมมุติว่าชอบสามรสชาติ นักเรียนก็ใส่รสชาติที่หนึ่งแล้วก็ใช้เครื่องหมายตรงนี้นะครับรสชาติที่สอง แล้วก็เหอและรสชาติสุดท้ายนะครับแล้วก็อย่าลืมบอกนะครับเต๋อฉืออู้ก็คือ ฉันเนี่ยชอบกินอาหารนะครับที่มีรสนี้นี้นี้แล้วก็นี้นะครับ ต่อมาเนี่ยในหน้าที่สิบสี่นักเรียนก็ไปทำเองนะครับโดยด้านบนเนี่ยเหมือนเดิมคือให้แปลความหมายด้านล่างก็ให้เขียนลำดับขีดครับ好，现在我们来做期中复习เอาล่ะครับตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่หน้าที่สิบห้านะครับเป็นแบบฝึกหัดนะครับก่อนกลางภาคของเราเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ ส่วนที่หนึ่งนะครับตอนที่หนึ่งก่อนเลย ตอนที่หนึ่งเนี่ยเขาให้เรานะครับ นำคำตอบอ่านำประโยคด้านบนเนี่ยมาเติมนะครับในด้านในประโยคด้านล่างให้สมบูรณ์เนาะอ่ะดูจากข้อที่หนึ่งนะครับทำยังไงเราก็อ่านโจทย์ก่อนแล้วก็หาคำสำคัญของเขานะครับแล้วก็ค่อยไปหาคำตอบด้านบนเนาะอ่ะดูจากข้อที่หนึ่ง请问你叫什么名字คำไหนเป็นคำสำคัญได้บ้างอ่ะนี่ไงลูก什么名字เขาถามหาอะไรครับชื่ออะไรถูกไหมครับเขาถามหาชื่ออ่ะเราก็ดูซิด้านบนมีคำว่า名字บ้างไหม名字อ่ะตรงนี้เลยนะครับ我的名字叫หวังหลิงชื่อของฉันคือหวังหลิงเป็นยังไงคล้องกันเลยนะครับอย่าลืมขีดตรงนี้ด้วยนะครับเวลาทำเนี่ยเราก็ติ๊กเลยว่าทำไปแล้วเนาะแล้วเราก็เอามาเติมได้เลย好下一个第二题ข้อที่สองนะครับหวังหลิง来自中国的四川省อ่ะสังเกตตรงนี้นะครับซื่อชวนเฉิงมณฑลเสฉวนถูกไหมครับเราเรียนเรื่องอาหารเขาน่าจะต้องพูดถึงอาหารของมณฑลเสฉวนนั่นก็คืออะไรครับหมาปัวโต้ฝูใช่ไหมครับที่มีชื่อเสียงของเขาเนาะอ่ะเราก็หาเลยนะครับมีไหมหมาปัวโต้ฝูอยู่ข้อไหนนี่ไงลูกอยู่ข้อ B ใช่ไหมครับเขาบอกว่า他最喜欢吃的菜是麻婆豆腐อาหารที่เขาชอบกินที่สุดก็คืออะไรลูกเต้าหู้ผัดซอสเสฉวนเอามาเติมเลยนะครับเรียบร้อยแล้วอ่ะ好下一个第三题ข้อที่สาม因为广东粥很好喝ทีนี้เราอยากให้ลูกดูที่คำว่า因为แล้วลูกลองนึกดูซิว่า因为ต้องคู่กับอะไรเราชื่อเคยสอนไปแล้วนะอ่า因为ก็คู่กับสวยหยี่ใช่ไหมครับอ่ะเราก็หาเลยสวยหยี่อยู่ไหนนี่ที่ข้อ E นะครับเขาบอกว่าอะไรอ่ะลองเอามาเติมเนาะเขาบอกว่า因为广东粥很好喝所以排队的人很多เพราะว่าโจ๊กกวางตุ้งเนี่ยมันทำไมลูก很好喝มันอร่อยมากเลยดังนั้นนะครับ所以ดังนั้นเนี่ย排队的人คนที่เข้าแถวก็เลยทำไมครับ很多ก็เลยเยอะนะครับอ๋อ下一个第四题ดูข้อที่สี่ต่อเลยข้อที่สี่ตรงนี้อ่ะนี่ไงเจอคำว่าอะไรลูกสวยหยี่ถูกไหมครับเราก็รู้ได้เลยว่าด้านหน้ามันต้องเป็นอะไรแน่ๆ in เว่ยเนาะอ่ะนี่ไงไม่ต้องหายากเลยอยู่ตรงข้อนี้เลยนะครับอ่ะลองเอามาเติมดูซิว่าเข้ากันไหม因为阿丽娃来自泰国所以她喜欢吃又酸又辣的เขาบอกว่าเพราะว่าอาลีหวาเนี่ยมาจากไหนลูกไทกัวเออมาจากประเทศไทยดังนั้นนะครับเขาจึงชอบกินอาหารที่มีรสชาติเป็นยังไงโย่ซวนโย่ล่าทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดเข้ากันไหมเออถูกต้องนะครับข้อนี้ต่อมาเรามาดูข้อที่ห้ากันนะครับข้อที่ห้าเขาให้มาแค่เหินกาวซิ่งอันนี้เราก็ต้องไปจำจากในบทความของเรานะครับตรงนี้เลยเราชื่อดึงมาให้ดูละอ่ะเขาบอกว่าเหินกาวซิ่งทำไมดูประโยคด้านหลังเนาะเหอเฉยจั่วเฉินเมออ่ะดีใจที่ได้ทำสิ่งนี้กับใครนะครับแล้วก็ดูซิโครงสร้างแบบนี้อยู่ตรงไหนนี่ไงลูกเจอละเหอ ถูกไหมครับ ด้านหลังก็เหมือนกันก็คือเรียนภาษาจีนใช่ไหมครับ学汉语คือดีใจนะครับที่ได้เรียนภาษาจีนกับใครลูกตาเจียทุกคนเขาเปลี่ยนตรงนี้เนาะเปลี่ยนตรงนี้เป็นตาเจียนะครับง่ายๆ แล้วก็เราก็เติมไปเลยอ่ะทีนี้ดูข้อที่หก你今年几岁了ปีนี้เธออายุเท่าไหร่มีคำว่าซุยตรงนี้ ถามอายุก็ต้องตอบอายุแน่นอนนี่ไงลูกมีคำว่าซุยเหมือนกันง่ายๆนะครับเอามาเติมเลยคำตอบก็คือ我今年十一岁ปีนี้ฉันอายุสิบเอ็ดปี好下一个ข้อที่เจ็ดละ ดูด้านหลังเนาะเขาให้ด้านหลังมาว่า他的名字叫อาลี่หวา ชื่อของเขาก็คืออาลี่หวาเป็นการอะไรครับลูกอันนี้ เป็นการแนะนำบุคคลอื่นใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยเราก็เคยเรียนไปแล้วเนาะมันใช้คำว่า这是谁他的名字叫什么那是谁他的名字叫什么ใช่ไหมครับมันก็เหลือ A กับ B เอา A กับ H แล้วนะครับ ทีนี้ต้องตอบข้อไหนอ่านี่ไงลูก这是我们的新朋友นี่คือเพื่อนใหม่ของพวกเรานะครับชื่อของเขาคืออาลี่หวาเอามาเติมเลยใช่ไหมมันคล้องกันเนาะ ทีนี้ข้อที่แปดเนี่ยมันก็เหลือข้อ A แล้วใช่ไหมครับเรามาดูกันหน่อยเนาะว่าทำไมมันถึงตอบข้อ A อ่ะลูกสังเกตตรงนี้นะครับ李小飞来自北京อ่ะคำว่าเป่ยจิงก็คือเมืองปักกิ่งถูกไหมครับอาหารที่ขึ้นชื่อคืออะไรครับเออเป่ยจิงขาวยานี่ไง เป่ยจิงขาวยาอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องตอบข้อ A นะครับเดี๋ยวเราลองมาแปลกันนิดนึงเนาะเขาบอกว่าหลีเสี่ยวเฟยเนี่ยมาจากไหนลูกมาจากปักกิ่งนะครับ那里最有名的菜是北京烤鸭อาหารที่ขึ้นชื่อที่มีชื่อเสียงที่สุดของที่นั่นก็คือเป็ดปักกิ่งนั่นเองครับ好下一个我们来看第二段เอาละครับเรามาดูส่วนที่สองกันดีกว่านะครับส่วนที่สองตรงนี้ก็คือเขาให้เราเนี่ยเติมคำนะครับให้สมบูรณ์เนาะอ่ะบางอันก็เป็นวลีนะครับอย่างข้อแรกเนี่ย แต่ละข้อนะครับเราก็จะดูจากในบทความนะครับ อ้าวนี่หลายอะไรลูกดูตรงไหนเจอยังนี่หลายจื่อใช่ไหมครับแล้วก็ใส่เลย ตัวจื่อตัวนี้หลายจื่อไม่ยากนะครับ อ่ะข้อที่สอง ไหนนี่เจอยังเห็นไหม ใช้คำว่าอะไรครับโย โยใช่ไหมครับอ่ะโยเซียงโยล่านะครับตัวนี้ ต่อมานะครับข้อที่สามตัวนี้ อันนี้ที่จริงไม่ต้องขึ้นก็น่าจะรู้ใช่ไหมครับก็คืออะไรหมิงจื่ออ่าตัวนี้นะครับหมิงจื่อตัวนี้好下一个ต่อไป ตัวนี้ก็ง่ายๆเลยใช่ไหมครับนี่อยู่นี่ลูกผายใช่ไหมเนาะผายตุ้ยใช่ไหมครับผายตุ้ยที่แปลว่าต่อแถวใช่ไหมครับอ๋อ是一个คำนี้เนี่ยมันไม่ได้มีในบทความโดยตรงเนาะแต่มันมาจากตัวนี้ลูก牛肉面เราชื่อเคยบอกแล้วใช่ไหมบะหมี่เนื้อวัวเมี่ยนมาจากเมี่ยนอะไรเมี่ยนเฉียวนะครับเมี่ยนมาจากเมี่ยนเฉียวเนาะ好下一个เสียงตัวนี้ที่จริงมันก็เติมได้หลายคำแต่ถ้าอ้างจากในบทความแล้วเนี่ยเสียงอะไรอ่าเสียงชื่อก็คืออยากทำไมลูกชื่ออยากกินนั่นเองนะครับอ่ะข่าวตัวนี้ก็เติมได้หลายคำเหมือนกันแต่ว่าถ้าดูจากในบทความนะครับเขาใช้คำว่าห่าวอะไรลูกห่าวชื่อนะครับห่าวชื่อที่แปลว่าอร่อยสุดท้ายแล้วนะครับตัวนี้ก็ง่ายๆเลยมีความหมายเหมือนโยหมิงเลยนะครับคล้ายๆกันก็คือจู้หมิงนั่นเองนะครับตัวนี้เลยแล้วก็ใส่คำว่าหมิงลงไปเป็นยังไงไม่ยากเลยถูกไหมครับ好现在我们来看最后一段อ่ะเรามาดูท่อนสุดท้ายนะครับตอนที่สามตอนนี้เนี่ยเขาให้เรานะครับดูว่าคำศัพท์ที่เขาให้มาเนี่ยเขียนผิดหรือเปล่าแล้วก็ถ้าผิดเนี่ยให้เราแก้แล้วก็ถ้าถูกแล้วเนี่ยก็ให้ติ๊กถูกลงไปนะครับอ่ะดูจากคำแรกก่อนเราก็ต้องดูจากในบทความนะครับคำแรกเนี่ยมันคือคำว่าชินเผิงโหยตัวแรกเขียนถูกไหมชินตุ้ยมาตุ้ยปูตุ้ยอ่าปูตุ้ยผิดนะครับแล้วก็วงเลยลูกแล้วก็แก้ให้เขานะครับแบบนี้ง่ายๆอ่ะอย่างคำที่สองไทกัวตุ้ยละมาไทกัวอ่ะดูสักหน่อยถูกไหมปูตุ้ยนะครับไม่ถูกแบบนี้ไม่ถูกเนาะวงเลยแล้วก็แก้นะครับอ่ะคำที่สามเก้าชิ่งอันนี้ไม่ต้องดูก็น่าจะรู้ใช่ไหมลูกว่ามันทำไมครับมันถูกแล้วนะครับอ่า这个对了นะครับเกาชิ่งเนี่ยเขียนแบบนี้ก็ติ๊กถูกไปเลยอ่ะ下一个牛肉อ่ะดูซิ牛肉เขียนถูกหรือยัง牛肉เออเขียนถูกแล้วนะครับติ๊กถูกเลยอ่า下一个欢迎ดูซิ欢迎อยู่ตรงนี้ถูกไหมตุ้ยมาอ่าปูตุ้ยเห็นไหมตรงนี้ตรงนี้ไม่มีนะครับตัวนี้ไม่มีเนาะเอาวงแก้นะครับอ่ะ最后一个了双胞胎ถูกไหมเอ่ยอ่ะดูซิอยู่ตรงนี้双胞胎ถูกไหมครับนิดเดียวเนาะตรงนี้ผิดนะครับตรงนี้ผิดอ่ะเราก็แก้ให้ถูกต้องอ่ายังไงครับง่ายเนาะนิดเดียวเองเอาละครับเดี๋ยวเราชื่อจะให้การบ้านนะการบ้านเนี่ยก็คือข้อหนึ่งให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่สิบสามถึงสิบห้าซึ่งเราชื่อก็เฉลยไปเยอะมากแล้วนะครับเหลือแค่บางข้อนะครับเราชื่อก็ให้แนวไปแล้วให้ลูกเนี่ยลองไปดูนะครับว่าแต่ละข้อทำยังไงนะครับ อ่ะส่วนข้อที่สองเนี่ยเป็นการเก็บคะแนนในบทที่สองบทนี้ให้ลูกตั้งใจทำนะครับโดยให้ลูกวาดภาพหรือว่าจะหาภาพมาติดก็ได้เนาะบางคนขี้เกียจวาดนะครับแล้วก็เขียนชื่อเมนูอาหารเป็นภาษาจีนแล้วก็บอกชื่อมณฑลนะครับหรือว่าประเทศที่เป็นต้นตำรับหรือว่าเป็นที่ที่อาหารนั้นมีชื่อเสียงนะครับโดยให้ลูกทำลงในสมุดเล่มสีชมพูเดี๋ยวดูตัวอย่างนะอ่ะเริ่มจากการเขียนวันที่วันที่ที่ทำเนาะหรือว่าจะเขียนวันที่นี้เลยก็ได้นะครับจากนั้นลูกก็เขียนเลขหนึ่งอ่ะขึ้นข้อที่หนึ่งวาดภาพหรือหารูปมาติดเสร็จแล้วก็เขียนชื่อมณฑลนะครับหรือประเทศอ่ะตัวนี้ก็เป็นอาหารจากไหนลูกจากปักกิ่งอ่ะเขียนเลยเป่ยจิงชื่ออาหารคืออะไรเป่ยจิงขาวยาเนี่ยเสร็จแล้วหนึ่งข้อนะครับแล้วเราก็ทำแบบนี้จนครบสี่ข้อนะครับก็อาหารเนี่ยไม่ต้องไปเอามาจากไหนเลยมีในหนังสือนะครับเพียงแค่ไปดูมาว่าอยู่ในมณฑลไหนแล้วก็ชื่ออาหารอะไรวาดภาพให้สวยงามอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมทำการบ้านนะ好，今天我们就学到这儿，再见。